มา unbox กันค่ะทุกคน ช่วงเดือน December นะคะ ก็คือเราอะ F ของมาเยอะมาก เพราะว่าเขาก็จัดโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วเราก็เลยแบบอดใจไม่ไหวก็เลยซื้อมา แล้วบางอันก็คือซื้อมาสำหรับไปเที่ยวปลายปีด้วยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ อันนี้จากร้านนี้เลยชื่ออะไรอะ กัมปี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ น่ารักมาก มีการ์ดแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอะ แปะ น่าจะแปะมาให้อย่างนี้มั้ง แล้วมันหลุด ด้านใน มีอย่างเดียวที่ช็อปมา คราวนี้ไม่ได้ซื้อ accessory ของเขานะคะ แต่ว่าซื้อเป็นกระเป๋าผ้าของเขามา นี่เป็นแบบนี้ทุกคน นี่ น่ารักไหม แล้วก็เป็นสายยาวแบบนี้ทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปที่ร้านตอนสะพายให้ดูนะคะ เราเห็นว่าน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ด้านหลังก็คือโล่งๆแบบนี้เลย ด้านในก็คือ ไม่มีอะไรนะคะ อ๋อ มีกระเป๋าเล็กๆอย่างนี้ 1 อัน นี่ โดยรวมก็น่ารักนะ แต่ว่าผ้าแอบบางนะคะทุกคน ถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่าโอเคแหละ ตามเรทของร้านเขา ต่อไปชิ้นที่2 เอากล่องก่อนเลยเนาะ เอากล่องเล็กให้หมดก่อนดีกว่า อันนี้รู้แล้วคืออะไร ชิ้นจิ๋วมาก อันนี้ก็มีการ์ดให้นะคะ อย่างนี้ น่ารัก และด้านใน เป็นสร้อย 1 ชิ้น เราซื้อมาแค่ 1 ชิ้นนะคะ เป็นสร้อยแบบนี้ เป็นแบบกลมๆ เป็นเกลียวๆ ร้านนี้คือแบบดังมาก เรื่อง accessory อยู่แล้ว ทุกคนรู้ แล้วก็เราเคยซื้อของเขามาหลายรอบแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าของเขาค่อนข้างทนค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยดำง่าย คือใช้งานได้นานในราคาแบบหลักแบบไม่กี่ร้อยอะ เราก็เลยชอบร้านนี้มาก รู้สึกว่าคุ้มค่า ซื้อมาทีไรคือได้ใช้คุ้มทุกทีเลย นี่เป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้น่ารักไหม เดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะก่อน อันนี้เป็นเสื้อนะคะ ได้มาจาก Lookbook อันนี้คือเป็นแบรนด์แบบเสื้อผ้าประจำที่เราชอบซื้อมาเลย คือแบบเอาจริงๆคือแทบซื้อทุกคอของเขาเลยแหละ แต่อันเนี้ยเป็นแบบคอลเลคชันพิเศษ คือเป็น Lookbook X กับ Proud Olive ค่ะทุกคน นี่อันนี้คือไอเทมที่เราเลือกมา จะเป็นแบบนี้ เป็นเกาะอกค่ะทุกคน แล้วก็มีจั๊มตรงเอว แล้วตรงเอวอ่ะ มีโบแบบนี้ด้วย น่ารักมาก เป็นแบบนี้ ใส่ก็คืออย่างนี้ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นรูปพราวให้ดูนะคะ ตอนใส่คือแบบน่ารักมาก คือเห็นแล้วก็แบบ รู้สึกว่าแบบต้องได้อะ แต่คือตอนแรกอะไม่มั่นใจที่จะซื้อเพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะใส่สวยเหมือนเขาไหมไง แต่ก็คือซื้อมาแล้วทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ออกไปข้างนอกเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง ข้อดีของเกาะอกอันนี้นะคะ ก็คือที่จริงเขามีด้านในแบบนี้ทุกคน นี่เป็นเกาะอกแบบนี้ และด้านนอกก็คือเป็นกิมมิคเป็นแบบเป็นเงี้ยระบายแบบนี้ออกมา และที่น่ารักก็คือคอลเลกชันนี้ นี่มีเขียนตรงนี้ด้วยว่า พาว X Lookbook อย่างนี้เลย น่ารักมากเลยอ่ะ คือคอลเลกชันเนี่ยเขาออกมาหลายแบบมากเลยทุกคน เผื่อใครสนใจนะคะ ลองเข้าไปดูได้แล้วว่าเขายังมีขายอยู่ นี่น่ารักมาก ด้านในมีซับในแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลย แล้วด้านหลังเป็นซีป นี่เป็นซิปอย่างนี้ นี่ ใส่ง่าย ไม่รู้ว่าจะใส่น่ารักไหม แต่ว่าซื้อมาก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอเทมที่ 4 ที่ช็อปมา อันเนี้ยพอดีเราอ่ะจะเดินทางไปเที่ยว เราก็เลยซื้อ สิ่งนี้มา คือที่จริงมันควรจะมีนานแล้วใช่ไหม เป็นแบบกระเป๋า จัดระเบียบของในกระเป๋าเดินทางอีกทีนึงค่ะทุกคนนี่ เราว่าที่จริงมันควรจะมีนานแล้วอะ แต่เราแบบเพิ่งซื้อไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แบบว่าราคา100กว่าบาทนะทุกคน เป็นแบบนี้ แล้วด้านในก็คือแบบมีแบบ อีกเยอะมากเลย อีกแบบนี้อีกหนึ่งชั้น อีกเนี่ยมีเยอะแยะมากเลย คือสามารถแบบแยกใส่ของได้เลยอะ ว่าแบบ จะเอาอะไรใส่อะไรบ้าง work เลยนะ มันทำให้กระเป๋าเราอะเป็นระเบียบขึ้นเลยแหละ แล้วก็มีอย่างนี้ด้วย มีที่จับอย่างนี้ด้วย แต่ว่ามันค่อนข้างบางนะทุกคน มันแบบไม่รู้จะทนไหมอะ แต่ว่าราคาแบบร้อยประมาณ160บาทเองอะ ได้7ชิ้น เราก็รู้สึกว่าโอเคนะ คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะ นี่ประมาณนี้เลย เลิศชอบ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ซื้อมาตั้งนานแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ต่อไปชิ้นสุดท้าย อันนี้แบบชิ้นไฮไลท์เลย คือสิ่งนี้ อันนี้คือรองเท้าจากแบรนด์ Buckle Me นะคะ คือ เราอะซื้อแบรนด์นี้มาเป็น10คู่แล้วทุกคน คือแบบว่าชอบแบรนด์นี้มาก เพราะว่ารู้สึกว่ามันใส่สบายอะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนคือแบบ ไม่กัด ไม่เคยโดนแบรนด์นี้กัดมาก่อนเลย แล้วเราก็ ซื้อสิ่งนี้มา เป็นรองเท้าบูททุกคน นี่น่ารักไหม คือเวลาเราไปเที่ยวแบบช่วงหน้าหนาวเราไม่เคยใส่รองเท้าบูทเลยทุกคน เพราะว่าเรากลัวเดินไม่สะดวกอะเรากลัวเดินไม่สบาย แต่อันเนี้ยเขาเป็นแบบบูทเตี้ย มันก็น่าจะเดินได้เนาะ แบบปลายก็ไม่ได้แบบแหลมมาก มันก็น่าจะใส่ได้นะเราว่า คือปกติเราจะแบบ safe zone ที่รองเท้าผ้าใบตลอดเลย แต่ครั้งนี้แบบอยากจะสายแฟร์บ้าง คืออยากจะแบบว่ามีรองเท้าบูทบ้างในการแบบใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ ก็เลยลอง F มา น่าจะ work นะคะทุกคน นี่ด้านในเป็นแบบนี้ เป็นขนๆแบบนี้นุ่มมาก ถ้าใส่ถุงเท้าเราว่าน่าจะเดินสบายนะ นี่แล้วอันนี้เราซื้อมาตอน 12 12 ก็คือได้ลดราคาฉ่ำ ก็เลยไม่แพงมาก ก็เลยซื้อมา แต่ปกติอะรุ่นยี่ห้อเนี้ยเราจะใส่เบอร์ 35 นะคะ แต่รุ่นเนี้ยเรา F เบอร์ 36 มา เพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ถุงเท้า ใส่แบบเลกกิ้ง ใส่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็เลยอยากจะให้เดินสบายๆหน่อย ก็เลย F เป็นคู่นี้มาค่ะ ไว้ถ้าได้ไปเที่ยวมีโอกาสได้ใส่อะ จะลองถ่ายเป็นแบบ OOTD ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราจะรอดไหมกับรองเท้าบูท เพราะว่าอ๋ออีกหนึ่งอย่าง นอกจากกลัวเดินไม่สบายแล้วอะ คือเราเป็นคนไม่สูงมาก สูงแค่แบบ 154 ดังนั้นการใส่รองเท้าบูทมีข้ออะ เราไม่ค่อยมั่นใจเลยทุกคน เพราะเรากลัวว่าแบบมันจะตันหรือเปล่า จะแบบทำให้แบบขาดูสั้นไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าซื้อมาแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงจะลองใส่แล้วก็แมทดูนะคะ นี่อันนี้ก็คือทั้งหมด 5 ชิ้นที่เรา F มาช่วงนี้
เสียงสะท้อนเลย
เออใช่
อาจจะต้องตัดข้อไปเพราะว่าข้อมือเล็กมากตัดได้ส่งตัดได้ใช้เวลาประมาณ4-6สัปดาห์มาหลังปีใหม่ก็ได้ครับ
อ๋อตัดได้ใช่ไหม อ๋อ อ๋อโอเค
ทุกอย่างส่งหมด
ใช่
เพราะว่าข้อมือเล็กมากเพราะว่าไซส์ AS คือเล็กสุดแล้วที่มี
อ๋อ
พอตัดข้อได้
ก็ได้ไม่งั้นมันจะใหญ่ไปอะ
ใช่ครับคิดว่ามันใหญ่ไปนิดนึง เพราะว่าใส่ไอ้ตรงเนี้ย
เพื่อ
ส่งตรงพร้อมแหวน
ดูโอเคแต่เวลาตกมาหลังข้อมืออะปีเตอร์ว่ามันตกไปเยอะหน่อย อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
ได้ครับ
ถุงน่ารัก
คนสวยข้อมือเล็ก
กันไกรเราเป็นสีฟ้า
อืม
ไหมสามสี
อืม แต่ใส่มาซิ
เอาเลย ลองชิมซิว่าอร่อยหรือเปล่า นี่ <coughs> สั่งหวานน้อย
เป็นไง
ไม่หวานเลย อืม
อ่ะ
อืม
กินใช่ไหม กินใช่ไหม
อ๋อ ครีมอันนี้อร่อย เออ เละเทะ
ผ่านสงคราม
ซื้อกลับบ้านด้วย